อ่ะหนึ่งสองสามท่านคนแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ MiiwJydaa ค่ะ
Da.Ddy ครับผม
LUMZUM ครับผม
ก็พวกเรามาจากค่ายเพลงชื่อว่า Gashopper ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะเล่าหน่อยค่ะโปรเจกต์นี้ที่กลับมารวมตัวกันได้ยังไงครับมาอยู่ในค่ายเพลงนี้
อ่า
ที่จริงคือมิวได้รู้จักกับล่ามก่อนเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ล่ามเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้ว มิวก็มีความฝันที่อยากจะเป็นแบบนักร้องอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำเพลงด้วยกันช่วงนั้น แต่ว่าเป็นแบบเพลงแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกไม่นานดีๆก็คือกลับมาจากที่ประเทศอเมริกาพอดีจากการเรียนที่นั่น พอกลับมาปุ๊บเราก็เห็นว่าแบบอยากลองมาทำค่ายด้วยกันดูก็เลยชวนทุกคนมาทำค่ายด้วยกัน
เท้าความก่อนว่าดีๆเป็น
ดีๆเป็นน้องของ LUMZUM ค่ะน้องชายแท้ๆค่ะ
อ๋อไทยแท้ๆเลย
เป็นธุรกิจครอบครัว
เออ
ใครหล่อกว่ากันคะ
เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้หมดเลยได้หมดเลยเอออ่ะก็คือมีความกับความพิเศษของ
เออ
EP ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวไปด้วยก็คือ Love Path
Love Path ค่ะ
มันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างเธอ
EP นี้ก็เป็น EP ที่มิวทำกับดีๆ2คนนะคะ แล้วก็เป็น EP เกี่ยวกับเส้นทางของความรัก เราก็จะนำเสนอความรักมุมมองความรักที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ก็จะมีตั้งแต่แบบเศร้า มีทั้งแบบสุขเป็นได้แค่เพื่อนเป็นแค่ของเล่นหรือว่าการรักที่แบบรักหลายคนรักแบบหลายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบหลายๆอย่างด้วยกันก็เป็นครั้งแรก เป็น EP แรกของค่ายนี้เนาะ
EP แรก
อืม
ใช่เป็น EP แรกของค่ายนี้ด้วยค่ะ
EP แรก
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานร่วมกันแบบ3คนก็คือมิวกับดีๆร้อง
อืม
รวมถึงแต่งเนื้อด้วย แล้วก็LUMZUMเป็นโปรดิวเซอร์ทุกเพลงค่ะ
โปรดิวเซอร์อ่าฮะเอาความสำคัญอะไรตอนไปอยู่อเมริกามาใช้บ้างไหมกับการทำงานใน EP นี้
ไม่ค่อยนะครับ
เออ
คือเราไปเรียนแบบมัธยมปลายไงครับก็เลยแบบไม่ได้ตรงอาชีพขนาดนั้น
อ่า
อืม
อืม
ใช่
ซึ่งEP นี้มีความพิเศษยังไงฮะโปรดิวเซอร์นิดหนึ่ง
เออมาดูก่อนเออ
โปรดิวเซอร์ก่อนโปรดิวเซอร์ก่อน
ที่จริงมันก็คือความแบบความเป็นตัวตนของทั้งสามคนแล้วมาหาจุดตรงกลางนะครับก็คือเราใช้เวลานั่งเถียงกันอยู่แรมปีเหมือนกัน
อ่า อ่า
อืม
กว่าที่จะหาจุดตรงกลางเจอว่ามันมีความเป็นตัวตนทั้งสามคนอยู่ใน EP นี้ทั้งหมดเลยทุกเพลงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็ด้วยสไตล์ที่มันค่อนข้างจะชัดเจนสำหรับ EP นี้ทำให้มันแบบ แอบรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับพวกเราเนาะแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราทั้งสามคนเนี่ยถูกใจทุกๆเพลงด้วย
อืม อืม
นานไหมอ่ะกว่า
อืม
ใช้เวลาถกเถียงกันนานไหมว่าจะออกมา
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
เอาเป็นขั้นตอนเลยแล้วกันนะคะคือเริ่มแรกเนี่ยมิวจะแบบมิวกับดีๆ2คนจะไปหาเพลงกันก่อนว่าเราแบบอยากทำเป็น
อืม
feel ไหนแนวไหน เพลงนี้อาจจะออกแบบกึ่ง R&B ไหม เพลงนี้ออกแบบ City Pop ไหม เพลงนี้ออกแบบยังไง
อ่าฮะ
พอเราไปหามาได้ปุ๊บแล้วก็ทีเนี้ยเริ่มแต่งเลยค่ะ แต่ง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 ไปหา beat มาลองเป็นคอร์ดนี้นี่แต่งแต่งเลือกกันเป็นเกือบ20เพลง แล้วก็คัดมาเหลือ5เพลง พอหาเพลง พอ5เพลงปุ๊บ
หาเพลงโอเคเลิศ
สองคนนี้
เออ
ก็ไปเถียงกับคนนี้ต่อ
เอาจากคนนี้ต่อ
เออ
เถียงเป็นทอดๆค่ะแบบเถียง
อ่า
เออ
ต่อว่าเราอยากได้แบบนี้แล้วเขาก็จะมีมุมถนัดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้
อืม
อืม
ใช่บางอย่างที่แบบเราอาจจะไม่ได้รู้ใน มุมของโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคนเติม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 ให้ค่ะ
อืม อืม
อ่ะในฐานะโปรดิวเซอร์เรา grooming ยังไงคะ
ยังไงนะครับ
ในฐานะโปรดิวเซอร์เรา grooming ยังไงจากในไอเดียของเขาทั้งหลายที่นำมาเสนอเราเนี่ย
ที่จริงก็พยายามจะเก็บทั้งหมดเลยผมพยายามที่จะไม่ปรับไม่ไปยุ่งอะไรกับที่เขา create มาแต่พยายามจะเติมส่วนที่พวกเขาขาดกันมากกว่า
อ่า
อืม
ใช่เพราะว่าบางทีผมก็เข้าใจว่าความ artist ความศิลปินเนาะ
อืม
มันก็จะอยากจะสื่ออะไรที่ตัวเองอยากจะสื่อออกไปให้ได้มากที่สุด
มันพุ่งมันพุ่ง
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ก็ต้องแบบรักษาความรู้สึกของทั้งคู่เอาไว้ด้วยที่มันเป็น
เออ
feel ดีๆไว้ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าเปลี่ยนมากเกินไปก็จะเสียตัวตนไปเยอะเกินไป
อืม อืมอย่างด้วยความที่เป็นพี่น้องกันมันทำให้การทำงานมันยากหรือง่ายขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่
ความเกรงใจพวกเราค่อนข้างเอาตรงๆค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิดอะ
เออ อืม
คือ
พอเถียงกันมันก็เต็มที่อะ
จะว่าง่ายมันก็ง่ายตรงที่แบบมันเข้าใจกันนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ยากตรงที่ว่าความเป็นพี่น้องมันก็แบบกระทั่งกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปะทะกันบ่อย
แสดงว่าโปรเจกต์นี้ปะทะกันเยอะนะคะ
ใช่ครับ
สามคนนี้ทุกวันครับ
เออ เออ
เรียกได้ว่า
ตัวคนกลางยังเป็นไงบ้างคนกลาง
ทุก process การทำงานค่ะ
เออ
ตั้งแต่เพลง เขียนบทไม่ค่อยเนาะ
เขียนบทไม่ค่อย
เขียนบทไม่ค่อย อันนี้ทำคนเดียวไง
อืม เดี๋ยวนี้
MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆแบบ process
อืม
เขียนเนื้อทำเพลง MV ก็คือทุกอย่างจะทำให้กันหมด
แต่ก็ผ่านมาได้ดี
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ดีค่ะ
เออกับไปเลย กับไปเลยเพลงที่ปล่อยไปกับ feedback เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ จริงๆ MV เราปล่อยไป3เพลงแล้วครับเพลงล่าสุดนี่คือเพลงของเล่นซึ่ง ปล่อยไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็ ค่อนข้างพอใจกับผลตอบรับที่ได้มานะครับก็คือไม่แพ้เพลงอื่นๆเลย
อืม
ที่ปล่อยไว้
อืม
คือใน
ใช่
EP อัลบั้มนี้มันจะมีทั้งหมด5เพลงใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
มีเพลงช้ากี่เพลงเพลงเร็วกี่เพลง
ที่จริงมันจะไม่ได้เชิงออกช้าไปเลย มันจะออกเป็นแบบปานกลางมากกว่า เพราะว่าโดยตัว EP นี้แล้วเนี่ย5เพลงก็คือกะว่าจะทำให้ทุกคนแบบสามารถแบบ
อ่า
โยกได้
นิดนึง
โยกได้โยกตามได้
แบบ move ได้อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดช้าที่สุดน่าจะเป็นเพลง Close Friend ค่ะ
อืมงั้นต้องไล่แล้วฮะเพราะตอนนี้มันเป็นเปิดมาในซิงเกิลที่3ใน EP นี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลแรกคือซิงเกิลอะไรซิงเกิลที่2ยังไงเล่าเลยครับ
ได้ค่ะซิงเกิลแรกก็คือชื่อว่านั่งชิลๆนะคะ ก็จะเป็นเพลงแบบชิลๆก็แบบเกี่ยวกับแบบว่าการแบบแอบรักคนนู่นนี่นั่นเออฉันจะพาเธอแบบไปชายหาดนะเราจะไปฟังเสียงคลื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออค่อนข้างที่จะเพ้อๆนิดนึงอะไรเงี้ยจะเป็นเพลงนั่งชิลๆค่ะ
เออ
ก็ตอนนี้ล้านวิวแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะล้านวิวแล้วค่ะตอนนี้
อ่า
แล้วก็เพลงที่ 2 ชื่อว่าเพลง Close Friend ค่ะ ก็จะเป็นออกแบบว่า R&B หน่อยเพลงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเกี่ยวกับการ
อืม
เป็นได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าแค่เราเป็นได้แค่ close friend ของเขา เป็นได้แค่ close friend ใน IG ของเขาเป็นมากกว่านั้นไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายเพลงนี้ที่
ใช่
ของเล่นเออ
เพิ่งปล่อยออกมาของเล่น
ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าที่มาที่ไปของเพลงนี้ลงลึกรายละเอียดกันนิดนึง
ต้องให้ดีๆแล้วล่ะ
เออ จริงๆมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการที่เราไปแอบชอบคนที่เขาชอบเล่นกับความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ เขาเล่นกับเราเบื่อๆเขาก็ไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ จะบอกว่าประสบการณ์จริงมันก็ไม่
ไม่เชิง
100%แต่ว่าก็แบบมีส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
อกหักบ่อยค่ะคนนี้
เอ้ย
จริงเหรอของคนนอกมาบ่อย
ค่อนข้างจี๊ด
<laughs>
ใช่ใช่
บ้านของโปรดิวเซอร์หน่อยความยากง่ายของเพลงนี้อะหลังจากผ่านสองซิงเกิลมาเป็นซิงเกิลที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเพลงของเล่นเนี่ยเท่าที่จำได้เนาะครับจำได้ว่าเขาสองคนค่อนข้างจะ คิดมาให้แล้วว่าเขาอยากได้อะไรกัน
อืม
แล้วคราวนี้การทำงานของผมก็จะยากตรงที่ว่ามันจะต้อง fix ไปตามที่พวกเขาอยากได้
อืม
อย่างเขาอยากได้คอร์ดแนวนี้อยากได้ดนตรีแนวนี้เขา fix มาเลยว่าเป็น city pop แต่อยากให้ mass ด้วย คือเอาสองอย่างที่มันตรงข้ามกันแล้วบอกอยากให้มันอยู่ด้วยกันนะ มันก็เลยแบบต้องหาวิธีมารวมกันให้ได้
เอาจนกระทั่งออกมาเป็นเพลงเนาะเออตอนนี้ปล่อยไปแล้วเอาดูได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างครับเธอ
เพลงอ่ะ
เพลงนี้นะคะชื่อว่าเพลงของเล่นค่ะก็สามารถไปดู MV นะคะได้ที่ช่อง YouTube Gashopper ค่ะ GASHOPPER ค่ะแล้วก็ฟังได้ทุกๆ streaming แล้วค่ะ
อืม
อันอย่างตัว
MV
MV นิดหนึ่งลงลึกในตัว MV นิดนึง MV
ได้ค่ะ
ไอ้นี่มันสื่ออะไรฮะนำ
คือ MV มิวเป็นคนไม่ได้เชิงเขียน storyboard ทั้งหมดเองนะคะแต่ว่าเป็นคนแบบเกริ่นๆว่าแบบเราอยากได้แบบเป็น feel ไหนมิวก็จะเป็นแบบอยากได้ออกแนวแบบยุคแบบเก่าๆหน่อยยุค 90 หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากได้แบบถ่ายในโรงเรียนอยากได้เป็น
อ่ะ
feel แบบวัยแบบมัธยมปลาย
ลายอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ มี scope ให้พี่ๆเขาแบบนิดหน่อยๆแล้วก็เหมือนพี่เขาก็ไปเขียนเล่าเรื่องต่อกัน
อ่า
อืม
แต่ก็
เล่นเอง เล่นเอง
เล่นเองด้วยค่ะเล่นเองด้วยแล้วก็มีพระเอกกับนางเอกด้วยเหมือนกันค่ะใช่พระเอกก็จะเป็นคนชื่อเฟิร์สฟูดิตค่ะส่วนนางเอกชื่อว่าแพลเน็ตค่ะ
ด้วยอ๋อเล่นร่วมเล่นด้วย
อืม
นี่ใครเป็นคนชูทำพระเอกนางเอก
หนูค่ะ
เออ
หนูเป็นคนชุดหนูเป็นคน ตอน <laughs> เล่านิดหนึ่ง
อ่าแล้วนี่หนึ่ง
คือก่อนวันถ่าย MV 1 วันนะคะก็คือโดนทางโรงเรียนที่ทาง production ติดต่อไป cancel ก็เลยต้องวิ่งหาโรงเรียนใหม่ภายใน1 วัน
อืม
อืม
มิวก็เป็นคนวิ่งหาโรงเรียนเอง <laughs> ภายใน1 วัน
เออ
ใช่แล้วก็แบบเข้าไปถ่ายเลย
เออ
แบบเหนื่อยค่ะ
คาดหวังไหมฮะกับ EP อัลบั้มนี้
อืม
โอ้
อันนี้ตอบยากเลย
อืม
คือเราก็คาดหวังแต่ก็ไม่อยากคาดหวังเยอะ
เออเออ
<laughs>
คือจริงๆก็อยากให้มันไปแบบไปให้สุดอะแหละแต่ว่า
ใช่อยากให้มันไปได้
ถ้ามันไม่ได้ก็เราก็พอใจ
ไม่เป็นไรใช่ค่ะเพราะว่ายังไงเราก็ยังแบบทำเพลงออกมาเรื่อยๆอยู่ดี
อ่า
อืมใช่
ค่ะ
แต่ยังเหลือสองอีกสองซิงเกิลนะใน EP อัลบั้มนี้เพราะปล่อยมาสามเลยอีกสองก็ทั้งหมดมีห้านี่
อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่า ใน EP นี้เราจะเหลือแค่ MV เป็นเพลงเดียวค่ะ
เอาเพลงเดียวอ่า
ใช่อีกเพลงนึงจะไม่ได้ทำ MV ค่ะ
MV อ่า อีกสองเพลงเนี่ยเพลงจะเป็นยังไงฮะเหมือนเดิมไหมฮะหรือยังไง
จริงๆเราปล่อยลงมาที่ Spotify ทั้ง5เพลงแล้ว
อ๋อปล่อยมาแล้วตั้งห้าเพลงแต่ยังไม่ได้
ใช่
ใช่
ทำออกมาทำ MV
ใช่
ใช่
สองสองอีกสองเพลงก็จะแนวคล้ายๆกับของเล่นอาจจะออก city pop หน่อยแต่ว่าจะ city pop จ๋ากว่าเดิมเนาะ
เออ
ส่วน
สองเพลงที่เหลือชื่อเพลงว่า
ติดตลกกับMulti Love ค่ะ
Multi Love
อาเธอเลย
Multi Love มี
Multi
เนเน่
มีน้องเนเน่
อันนี้มา
ใช่
ใช่
collab ด้วยเหรอ
ใช่มา collab ด้วยค่ะ
ใช่
น้องเนเน่
อ่า
นัทวรัน เนเน่นัทวรัน
NWR
อ่ะอ่ะ
ใช่เนเน่เนเน่นัทวรันใช่ค่ะ
อ่า
ใช่
น้องก็มา collab ด้วยในเพลง Multi Love ค่ะ
โอเคงั้นให้ฝากเลยค่ะกับ EP นี้
กับ EP นี้ใช่ไหม
อ่ะ EP
ค่ะ ยังไงก็ฝาก EP นี้ด้วยนะคะ ทุกๆเพลงที่ทำออกมาทั้งหมด 5 เพลงนะคะ ยังไงก็ฟังได้แล้วใน
ไป
1 2 3 ฟังได้แล้วในทุกๆสตรีมมิ่งนะคะ
สองสาม
แล้วก็ 3 เพลงที่ปล่อยออกมาที่มี MV แล้วนะคะ ก็จะมีชื่อว่านั่งชิวๆมี Close Friend แล้วก็เพลงล่าสุดของเราเลยคือของเล่นนะคะ ก็สามารถไปฟังได้นะคะที่ช่อง YouTube Gashopper ค่ะ
ถ้าหากเธอไม่รับรัก ฉันก็จะไม่รักละ ต่อไปไม่ต้องทักนะ ฉันไม่ใช่ของเล่นใคร เธอทำแบบนี้มันดูเหมือนคนใจร้ายจะเกินไปไหม อ้าวอย่าเล่นแบบนี้นะเธอ
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
ยังดียังดียังดี
เลย
เลิศ
ไกลไหมไกล